โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเห็นไฟไหม้นั้น เราก็จะนึกถึงว่าน้ำนั้นสามารถดับไฟได้ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงทั่วๆไปค่ะ ก็สามารถใช้น้ำดับไฟได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของของเหลวและก๊าซนั้น ในกรณีนี้จะไม่สามารถใช้น้ำดับไฟได้ค่ะ โฟมดับเพลิงคืออะไร ซึ่งรวมไปถึงการใช้ฝนเทียมในการดับไฟด้วยค่ะ ก็ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์การระงับเหตุในครั้งนี้เช่นกัน โรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้ ทำไมห้ามใช้น้ำดับไฟ จากเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานสารเคมีบริษัทหมิงตี้เคมิคอลจำกัด ภายในซอยกิ่งแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อช่วงเช้าตรู่วันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโฟมพลาสติกประเภทสไตรีน โดยมีสารตั้งต้นในการผลิตก็คือสไตรีนโมโนเมอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งสารสไตรีนโมโนเมอร์นี้เป็นโครงสร้างหลักของโมเลกุลที่เป็นตัวเบนซิน ซึ่งเป็นไฮโดรคาร์บอนประเภทหกเหลี่ยม จัดเป็นสารก่อมะเร็งและสารประกอบที่ระเหยได้ง่าย โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเห็นไฟไหม้นั้น เราก็จะนึกถึงว่าน้ำนั้นสามารถดับไฟได้ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงทั่วๆไปค่ะ ก็สามารถใช้น้ำดับไฟได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของของเหลวและก๊าซนั้น ในกรณีนี้จะไม่สามารถใช้น้ำดับไฟได้ค่ะ ซึ่งหากเป็นไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงทั่วๆไป เช่น กระดาษไม้ผ้า ขยะแห้ง พลาสติกบางชนิด ฟาง ปอได้ หรือนุ่นเป็นต้นค่ะ อันนี้จัดเป็นไฟประเภท A วิธีดับไฟประเภทนี้ดีที่สุดก็คือการใช้น้ำนั่นแหละค่ะ แต่ไฟไหม้ที่โรงงานสารเคมีแห่งนี้ค่ะ จะไม่ใช่ไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงทั่วๆไป แต่คือสารสไตรีนโมโนเมอร์ ซึ่งจัดอยู่ในไฟประเภท B คือไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของของเหลวและก๊าซ เช่น น้ำมันทุกชนิด แอลกอฮอล์ ทินเนอร์ ยางมะตอย จาระบี และก๊าซติดไฟเป็นต้นค่ะ โดยวิธีที่เราจะดับไฟประเภท B ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการกำจัดออกซิเจน โดยการใช้ผงเคมีแห้ง หรือการใช้ฟองโฟมคลุมนั่นเองค่ะ ซึ่งในการระงับเหตุในครั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ได้ใช้โฟมดับเพลิงในการดับไฟค่ะ โฟมดับเพลิงคืออะไร โฟมดับเพลิงนะคะ ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการดับเพลิงในกรณีที่มีโอกาสเกิดเพลิงไหม้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีค่ะ เพื่อช่วยลดโอกาสความสูญเสียเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งคุณสมบัติของโฟมดับเพลิงนะคะ จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำและน้ำมัน จึงสามารถปกคลุมลอยตัวอยู่เหนือของเหลวที่ติดไฟได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อฉีดโฟมดับเพลิงเข้าไปบนของเหลวที่ติดไฟนั้นน่ะ ก็จะทำให้อากาศไม่สามารถเข้าไปยังเชื้อเพลิงและก็เปลวไฟได้ทำให้ไฟดับได้อย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงห้ามใช้น้ำดับไฟในกรณีนี้ค่ะ ซึ่งรวมไปถึง การใช้ฝนเทียมในการดับไฟด้วยค่ะ ก็ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์การระงับเหตุในครั้งนี้เช่นกัน เพราะถ้าหากมีฝนตกลงมานะคะ แล้วไปชะล้างกลุ่มควันซึ่งเป็นสารพิษเหล่านี้อาจจะส่งผลให้สารพิษกระจายสู่แม่น้ำลำคลองได้นะคะ และอาจจะกระทบถึงประชาชนที่ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นวงกว้าง ก็ยิ่งจะทำให้สถานการณ์ควบคุมได้ยากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าหากเราเห็นเพลิงไหม้นะคะ จะต้องรีบโทรแจ้งหมายเลขหนึ่งเก้าเก้าด้วยนะคะ โดยเราจะต้องบอกพิกัดให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งด้วยว่าสาเหตุเพลิงไหม้นั้นเกิดจากอะไรในกรณีที่เราทราบนะคะ เพื่อให้การช่วยเหลือนั้นเข้าถึงได้เร็วและควบคุมเพลิงได้ทันท่วงทีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบฝนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ